ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พันโทหม่อมนัทนนมณีเป็นผู้บังคับกองทหารเกียรติยศรับเสด็จ มีกำลังกองทหารเกียรติยศ1 กองร้อย ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชโอรสาอัญเชิญเสด็จพระราชดำเนิน ทรงตรวจพลเป็นเกียรติยศพระพุทธเจ้าข้าครับ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม อันนี้ การตรวจพลเป็นเกียรติยศได้เสร็จสิ้นแล้ว พระพุทธเจ้าข้าครับ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ กองทหารเกียรติยศ เรียบ ถวายความเคารพ ตรงหน้า ตั้ง วันนี้ยาวอุด ยกอก อึบ กองทหารเกียรติยศเรียบ เอา กองทหารเกียรติยศถวายความเคารพทางขวาตั้ง วันนี้ยาวอุด ยกอก อึบ ยกอก
มือนี้คือ
อึบ
บ่ได้เลยพี่โจอี้ไปอยู่จุดผมที่เห็นผมอยู่เดินไปเฉย
ยก อก อึบ
งง
ว่าน้ำกัน
กองทหารเกียรติยศ
ฮะ
เรียบ
กันเมื่อไร
เอา
ผมอุตส่าห์ไปดักเลยบอกว่า เออ แล้วไม่ได้มุมที่เพื่อนเดินผ่านหน้ามาเลย
กองทหารเกียรติยศ
เออส่งให้หมดแล้ว
ครับ
เก็บแล้ว
1 2 3 4
จบขั้นตอนการรับเสด็จขึ้นแท่นตรวจพล ตามสบายพัก